นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ